รีวิวด่วนรถเข้าใหม่ชาว D-Max ห้ามพลาดคันนี้กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์สามหมื่นผ่อนแค่ เจ็ดพัน ได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวมาดูกัน ย้ำอีกทีคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำสปา มาพร้อมกับดวงไฟไฮโดรเจนใสๆไม่มีคราบเหลืองเลย ในส่วนของล้อไม่ต้องตกใจน้องเฟิร์นเปลี่ยนยางให้ใหม่ปี
ใน
สองพันยี่สิบห้า ให้ทั้งสี่เส้น พร้อมแม็กล้างให้เอี่ยมเลยค่ะ และไม่ว่าจะเป็นตัวเบ้ามือจับยังเป็นโครเมียมมาให้จาก
ค่ะ
D-Max เลยนะคะ ตัวจับเป็นสีดำให้แบบนี้ สภาพสวยเดิมโรงงานรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ เปิดมาภายในได้เบาะผ้าสีดำคู่หน้ามาให้แบบนี้สภาพสวยกริบไม่ยับไม่ยวบสภาพภายในบอกเลยว่ายังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวมาทำสปาให้ใหม่เอี่ยมแน่นอนค่ะโซนหน้าจะเป็นโทนสีดำดูเรรักษาง่ายเครื่องเสียงวิทยุแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน
คน
แล้วคันนี้เจ้าของเดิมใช้งานมาเพียง สามหมื่น โลเท่านั้นบอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากๆ เหมือนซื้อมาจอดใส่น้ำมันนะเอาละค่ะ
เอา
ใครอยากได้ Isuzu D-Max Space Cab หนึ่งจุดเก้า S คันนี้ไว้ใช้งานแล้วได้ปี สองพันยี่สิบสอง ค่างวดแค่ เจ็ดพัน บาท เลขไมล์แค่ สามหมื่น ทักมาเลยค่ะ แล้วเจอกัน